นะครับก็ ขอบคุณนะที่ ตำบลมีความเข้มแข็งดีนะครับ แล้วก็ ทราบว่า
ตำบลหนองปลาไหล สิบสี่ หมู่บ้าน แล้วก็ตำบลสมเด็จเจริญ เจ็ด หมู่บ้าน สี่สิบสาม ครัวเรือน ประชากร ก็ไม่ถือว่าน้อยมากการ ประจำปี ในส่วนของงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก้ปัญหาในลักษณะของวัวหายล้อมคอก เราก็ไปดำเนินการเส้นทางลำน้ำก็จะพบว่าลำน้ำเนี่ยมันเป็นคดไปคดมา
พวกท่านเนี่ย มีความใกล้ชิดสนิทสนมเป็นพี่เป็นน้องนะครับถือว่ามีความสำคัญ นะต่อระบบราชการ ต่อจากที่ได้ สดับฟังกล่าวนะครับแล้วก็ที่
ที่โต๊ะด้านบนนะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับในสามตำบลอำเภอหนองปรือจะประกอบอาชีพการเกษตรเกษตรกรรมนะครับพื้นที่ เส้นทางการคมนาคมโดยส่วนมากก็จะยังไม่ค่อยมีเส้น
อันนี้เกณฑ์ปกติ ถ้าเกณฑ์ห่างไกล จำนวนลดลงครึ่งหนึ่ง
การส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็มีเส้นทางหลวงแผ่นดินบ้างที่สามารถไหลได้สะดวกนะครับอำเภอหนองปรือเคยมี
แบ่งคุ้มนี่ท่านต้องประกาศด้วยนะประกาศเพื่อที่ว่าหัวหน้า
ต่อยอดตามพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เมื่อฟังเช่นนี้แล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ นโยบายของรัฐบาล ของกระทรวงมหาดไทยที่ให้
จังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างสูงที่ได้ให้การถังขยะเปียกลดโลกร้อนของเปียกลดโลกร้อนนะคะของเทศบาลตำบลหนอง
แยกขยะจากต้นทาง และกำหนดให้ทุกต่อไป ให้เป็นวงกว้าง
ใช่
ขยะ ใช่
ใกล้ใกล้โรง
ลงไปสามส่วนให้เหลือส่วนเดียว ก็ลงไปได้อีก
รับมอบถังแล้ว อืมเดี๋ยวให้ให้จะส่งท่านท่านนายก
หญิงหญิง หมดยัง
คนพายุไหวไหมมีแค่ลากแก้วนะ เยอะ นะก็มาพบปะกันในวันนี้นะครับก็เป็นก็อยู่คู่กับ บ้านเราเนี่ยนะเป็นเวลานานทรัพย์สินตามภารกิจของกระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าพนักงานนะปกครองที่
สี่ร้อยห้าสิบสามคนครับ ก็จะเป็นมันสำปะหลังนะครับ เป็นมันสำปะหลังแล้วก็สองเป็นข้าวกัน นะครับ เนี่ยครับใช้ภาคีเครือข่ายทั้งระบบว่าเราจะช่วยอะไรเขาตรงเอกชนนะครับไม่ไม่ไม่ใช้งบประมาณของหลวง อย่างกรณีของบ้านที่เป็นได้วางระบบการวางท่อว่าทำยังไงที่มันจะได้ไปทั่วนะประมาณเจ็ดกิโลกว่า ดึงเข้ามาเร่งดำเนินการเพื่อจะดึงเข้ามาสู่เราฝันได้อันนี้ที่เราจะ ถึงน้ำให้ทั่ว ของ การแก้ปัญหาภัยแล้งโดยเฉพาะน้ำอุปโภคแล้วก็ทางจังหวัดและโยธาและส่วนอำเภอ
ก็คือดอกผลใบ นะครับนะครับ จังหวัด ลำต้นเปรียบเสมือนจังหวัด ค่อยตื่นเต้นไปเรื่อยๆนะ <laughs> ครับ ผมจะไปเยี่ยมหน่อย นะร้อยหนึ่งมีไหม?